หลังจากเสร็จศึกฟุตบอลโลกบรรดานักเตะทีมชาติก็เดินทางกลับไปรายงานตัวที่ต้นสังกัด เข้าแคมป์สโมสรกันต่อไปครับ โดยเฉพาะนักเตะที่เล่นอยู่ในพรีเมียร์ลีก พวกเขากำลังมีโปรแกรมฮาฤโหดในช่วง Boxing Day และปีใหม่รออยู่ ฝากฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เช่นเดียวกันครับ ไม่ว่าจะเป็นเฟร็ด คาซิเมโรจากทีมชาติบราซิล ก็กลับมาลงสนามให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฟุตบอลคาราบาวครับที่ชนะเบอร์ลี่ไปได้ สอง ประตูต่อศูนย์ เช่นเดียวกับมาคัสแรดฟอร์ดครับกองหน้าทีมชาติอังกฤษก็กลับมาลงสนามและทำประตูอันสุดสวยให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้อีกด้วย คงจะเหลือเพียงแค่ลิซันโดมาร์ติเนสครับปราการหลังทีมชาติอาร์เจนตินาที่ยังไม่กลับจากการฉลองแชมป์โลก แต่ในทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับยังมีนักเตะอีกรายที่หายหน้าหายตาไปจากการฝึกซ้อมและการลงสนาม นั่นคือจาดอนซานโชที่มีข่าวว่าซานโชมีความเปราะบางของจิตใจทำให้เขาไม่อาจก้าวข้ามความผิดหวังต่างๆนานาที่เกิดขึ้นได้ เอริกเทนฮากบิ๊กบอสของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมาพูดถึงสถานการณ์ของจาดอนซานโชว่า ตอนนี้ซานโชไม่พร้อมทั้งร่างกายและจิตใจทำให้เขาต้องถูกส่งตัวไปฟื้นฟูแรงตัวและแรงใจที่เนเธอร์แลนด์ซานโชเป็นนักเตะที่ได้รับความคาดหวังจากทุกฝ่ายมากๆครับ จากการที่ทำผลงานได้ดีกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในบุนเดสลีกาเยอรมัน ซานโชถูกเรียกตัวติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ตั้งแต่เขาอายุเพียง สิบแปด ปีเท่านั้น นอกจากนี้ครับเขายังได้ไปเล่นฟุตบอลยูโรปี สองพันยี่สิบ ให้กับทีมชาติอังกฤษอีกด้วย ซึ่งในครั้งหนึ่งจาดอนซานโช ถูกยกให้เป็นนักเตะดาวรุ่ง wonderkid เคียงบ่าเคียงไหล่กับเออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้รวมไปถึงคิลิยันเอ็มบัปเป้ดาวซัลโวฟุตบอลโลกครั้งที่ผ่านมา การลงเล่นทีมชาติอังกฤษของจาดอนซานโชในช่วงฟุตบอลยูโรที่ผ่านมาครับ ถือว่าซานโชทำผลงานได้ดีทีเดียว แต่คนเรามักจะจดจำเรื่องราวที่ไม่ดีเกี่ยวกับคนอื่นมากกว่าเสมอ การที่ซานโชรับหน้าที่ยิงจุดโทษในนัดชิงชนะเลิศกับอิตาลี เขายิงไม่เข้า และจุดโทษลูกนั้นน่าจะเป็นสิ่งที่กระทบใจนักเตะอนาคตไกลรายนี้ เพราะสื่อมวลชนครับค่อนข้างเอาเรื่องนี้มาเป็นประเด็นในการวิจารณ์ซานโชอยู่บ่อยครั้ง ทันทีที่ฟุตบอลยูโรจบลงครับ ซานโชก็ย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เหล่าสาวกผีแดงเฝ้ารอมานานกว่า สอง ฤดูกาลด้วยค่าตัวราว เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์ ท่ามกลางความคาดหวังครับว่าเขานี่แหละจะเป็นฟันเฟืองคนสำคัญที่จะพาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับสู่เส้นทางลุ้นแชมป์แบบที่ควรจะเป็น แต่มันก็ไม่ได้เป็นแบบนั้น ซานโชก็ยังไม่อาจโชว์ฟอร์มเก่งมากพอที่จะทำให้ทัพปีศาจแดงกลับกลายเป็นยอดทีมเหมือนที่แฟนบอลคาดหวัง ซึ่งในฤดูกาลแรกของซานโชครับ สื่อมวลชนยังเคยยกการย้ายทีมของเขาให้เป็นดีลที่น่าผิดหวังประจำฤดูกาลด้วย ความคาดหวังเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีพลัง มันเป็นแรงขับชั้นดีครับ แต่เมื่อสิ่งที่หวังไม่ได้เป็นอย่างที่คิด มันกลายเป็นสิ่งที่ให้ผลลัพธ์ในทางกลับกันทันที และเขาก็ต้องเผชิญกับความยากลำบากแต่เพียงผู้เดียวซึ่งในฤดูกาลนี้ตำแหน่งของเขาในแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีแนวโน้มว่าจะน้อยลงเรื่อยๆครับ เมื่อมองไปที่นักเตะที่เอริกเทนฮากซื้อเข้ามาอย่างแอนโทนี รวมไปถึงดาวรุ่งดวงใหม่อย่างอเลฮานโด การนาโช ที่ทั้งสองคนนี้ครับมักสร้างแรงสั่นสะเทือนได้มากกว่าซานโชเมื่อลงสนาม โดยใน หก เกมหลังสุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนฟุตบอลโลกซานโชไม่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงแม้แต่นัดเดียว ซานโชเป็นยอดดาวรุ่งที่น่าจะเป็นความหวังของทีมชาติอังกฤษครับ บรรดาอดีตนักเตะทีมชาติอังกฤษหลายคน มองว่าไอ้น้องคนนี้แหละจะเป็นกำลังหลักของอังกฤษอย่างแน่นอน แต่ในฟุตบอลโลกที่ผ่านมาครับ แกเรต เซาเกตกลับไม่ได้ใส่ชื่อของซานโชติดไปเล่นฟุตบอลโลกที่กาตาร์ด้วย ซานโชคงผิดหวังกับการไม่ได้ไปฟุตบอลโลก และครั้งนี้มันถูกแสดงออกมาด้วยการตัดสินใจลบรูปใน อินสตาแกรม ออกทั้งหมด พร้อมกับเปลี่ยนโปรไฟล์เป็นสีดำ ซึ่งคาดว่าสิ่งที่ซานโชทำครับ เป็นเพราะต้องการแสดงออกว่าเขาต้องการมีสมาธิกับฟุตบอลให้มากขึ้น ซึ่งเหตุผลจริงๆแล้ว มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นทั้งหมดครับ ด้วยความคาดหวังที่ผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่า มันเป็นเหมือนสิ่งที่ทำให้ความรู้สึกของเขาเริ่มดำดิ่งลง ซานโชเผชิญปัญหากับโรคซึมเศร้า แต่แมนยูก็ไม่ได้นิ่งนอนใจกับอาการของซานโชครับ พวกเขาให้เวลากับซานโชเพื่อบำรุงร่างกายและจิตใจก่อนกลับมาลงสนามอย่างมั่นใจอีกครั้ง เมื่อล้มแล้วต้องลุก มันเป็นสิ่งที่เราทุกคนต้องทำให้ได้ครับ แต่มันคงจะดีมากๆ ถ้ามีคนที่เข้าใจ พยายามช่วยกันพยุงเขาขึ้นมา เพื่อให้นักเตะคนนี้มีแรงลุกขึ้นอีกครั้ง และพร้อมก้าวเดินไปข้างหน้า หากเปรียบซานโชเป็นดั่งแป้งขนมปังชั้นเลิศครับ ระยะเวลาที่ผ่านมาอาจจะเป็นช่วงเวลาที่แป้งก้อนนี้ต้องถูกคลุกนวดกับส่วนผสมต่างๆให้เข้ากัน มันอาจจะเจ็บบ้างหรือโดนฟาดแรงๆบ้าง แต่เชื่อครับว่าวันหนึ่งแป้งโดก้อนนี้ที่ถูกพักไว้ในอุณหภูมิที่อบอุ่น มันจะกลายเป็นแป้งโดที่ฟูขึ้น และส่งกลิ่นหอมเมื่ออยู่ในเตาอบอย่างแน่นอน